สวัสดีค่ะไนท์ค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องการแชร์สตอรี่นะแชร์ลงสตอรี่ยังไงไม่ให้ผิดนะ เพราะว่าตามที่ไนท์ได้ทำในเพจนะคือไนท์ก็จะเอาออกมาแชร์ในเฟซส่วนตัวเหมือนกันนะคือ ที่ไนท์แชร์เป็นประจำก็คือเวลาที่ไนท์ลงโพสต์ต่างๆไปเนี่ยไนท์ก็จะแชร์ขึ้นสตอรี่ตัวเองทุกครั้งนะแล้วก็ในการแชร์ขึ้นสตอรี่เนี่ยไนท์ก็จะไม่ใส่เสียงเพลงใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นการป้องกันเนาะว่าเราจะติดลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นเนาะไม่ว่าโพสต์ทุกโพสต์ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นไม่ว่าจะเป็นคลิป reel คลิปยาวเนาะไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดสดเนาะไนท์ก็จะพอ โพสต์เสร็จเนี่ยคือไนท์ก็จะแชร์ขึ้นสตอรี่ของตัวเองเนาะเพื่อนๆขาลองกดแชร์แล้วก็มาเลื่อนลงดูแล้วก็มันจะมีคำว่าสตอรี่ของคุณเนาะเพื่อนๆขาเพื่อนๆกดแชร์เข้าไปเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อนๆขาไม่ต้องไปเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นเนาะไม่ต้องไปใส่เสียงเพลงอะไรเนาะเพื่อเป็นการป้องกันลิขสิทธิ์นั่นเองเพื่อนๆขา